เต้นออกอ่ะ ลงดงเต็งแท้
ละน่าล้างมันมาสามสี่ตัวมันก็ เย็นเบิด
เต้นหองเนาะปลาเนี่ย
เออ
ปากนี่ อาจจองหองด้วย
ตามหัวแข็ง เออหนี
นั่น ดูดซักเข็ม อึบ
มาจู้ถือเป็นหมู่เป็นหมู่เลย
มองยังเห็นอย่างนี้แต่พ่อมองปาก
จ้ะ ก็น้อยโพด
เอาแต่โตสีนี้ไงมันเอา
อ่ะมีหน่อย
ข้างหลังเจ้านั่นไปไม่ได้แต่
ได้ย่างลองน้ำกันได้เบิดเลยแล้ว
มันไอ้เขากั้นตะข่ายข้ามมาเนี่ยไปผู้น่ะผู้น่ะมันล่องไอ้แคบ
กระมัง
ตาบอดไหมดีดินไม่ดินติง
เบิ่งมาเสือด้วย
ปลามันอยู่รอบฟังเนี่ย โอ้
จ้า
เต้นหองเลยเว้ย อยู่ตรงกลางย้อพุ่นออกเบิดหลุดเบิด
โอ้โหจั่ว หมู่หนึ่งเลย ขาดขาดขาด
ถึงหลายหลายไม่เห็นขึ้นโป้งเนี่ย
ฮะ
โป้งวะ ไอ้น้ำมันโคตรวันเดียวมันไปทันป่า
โอ้โอ้ไปยัง กระมัง ดินแห้งที่ล่ะ
มาแรงอย่าง ทีนี้ละมั้ง
ออกได้
อ่านโอ้โอ้เต้นออกไป เดี๋ยวสองตัว
ทราบว่าที่ไหนออก
โอ้เข็มอ่ะเต้นออกอ่ะ โอ้โอ้โอ้สามตัว
ล้วนล้วน
โอ้โอ้ดงเดียงดงเดียงแล้ว แห้งมันแรงมันแห้งเนาะ
ให้ดันแม่
โอ้
ขาดวะหัวขาดแล้ว
บาดไหนบ้านนี่เบิ้งลูกไปนั่น
แต่ทางแค่นี้มันยังไม่ทัดป่า ป่าพวกเนี่ย
เข็มออกเบิด ห่างพด โอ้โอ้
หมุดซ้ำ
เต้นออกไปสองตัวเหลือตัวเดียว
ตาย
ตายยังในปะตอง
เห็ดกันแนวมันบ่เต้นนี่ละเนาะ ติดดวงนางนางไว้บันตาเนี่ยเลย
คือยังป่าใหญ่แท้ ไปได้ป่าบอกกิโลไป
เออ
โอ้
โอ้ เรียนครับเรียน อ้าวที่จังขึ้นไปนี่ อืม
ปลายังวันนี้นั่น
ใกล้ๆกันมันมีแต่จังซี่จ้ะ
จึงมัดที่เป็นนี่ก็ต้อง
นินสนิทกับใครแน่อยู่ ทอดได้อยู่
มีหม่องเลิกหม่องเดียว
นี่อย่างเอ้าโอ้หลุดซ้ำ
โอ้หามเลยเนาะ
ถือทั้งนอก
อยู่นอกเนาะ
ดักดึกดัก
เออ
อย่างเอ้า ยังยักเอ้า
ได้เรียบจะเก๋
ยังยักยักแห้งแท้ โอ้ปลาบูก็มี
จะปาดหน่อยเด้อ
โอ้ติด
แล้วกันเสียแดงๆมันว่าบ้านตะเค เดินล่องไปล่องมาไม่ต้องดะนากัน ไปเขาก็ซอก น้อยๆโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เขาแล้วก็เขาแล้วแบ่งกับสูติอะไรอย่าง เอ๊ะ
โอ้
ไปรู้ป่ะ
โอ้สามเต้น มันคือที่ใจให้
ถ้าเต้นดูแสดงว่าตัวงาม
สามเต้นบ่พ้นย่อคือใจให้เนาะหมอก็ได้ เอ้าปลายังเอ้าปลาจุ
ศูนย์
ปลานิ่น ถ้าโตเท่านี้ก็บ่ว่าดอก ว่าตัวใหญ่ก็มีแต่ในหัวแข็งอ่ะ
ปลาตะเพียนก็มีเนาะ
มีสันได้อยู่
ได้บ่ <coughs> มันได้ปลาเพียนน้อยตัวเดียว
ปึ๊บโอ้ออกจนได้
อยากเล่นน้ำนี่ปลาล้างเลย
บ้าแต่ก็ไปฮอดพูนแล้ว
เขาคือแต่เขาย่างกันเลยเลยแท้
บ่ เรา ใจมองเก้าแล้วอ่ะ
แล้วไปแล้วไปยังเอ้าเทียนเด้
เรียน เรียนมาแล้ว
ขายตะวันเขาว่า
โอ้ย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 
ตกแล้ว
ห้ามเอ้ย
ตัวใหญ่ไปแล้ว
ยางก็ยังดี มีตัวเล็กอยู่
เป็นก้อนหินไว้นี่
เรือเลี้ยงตา
โอ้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 
จับมันเถอะก็ถือก็ซะ
โอ้ โอ้เต้นออกเบิด เดี๋ยวสองตัว โอ้โอ้เต้นออกเบิด สี่ตัว
ตกซ้ำ เปิดเบิด
ครับ
จักตก
เต้นออก โอ้โอ้โอ้ไปยังไปยัง ไปจุปนิน
ไหนตอนนี้แต่
มันบอลอยู่เนียงวะ บอลเราฟังเนี่ยปนิน นิดหน่อยหลายแท้มีแต่ปนินหน่อย โอ้เต้นสูงแท้
นั่นเนาะโตเด้อเนาะ รักเนาะ
ไปรถก่อน
ก็เอาปลาไปไว้ใส่ถังใส่เข็งไว้ครับรอบแรก
ไปยกอยู่หนองเก้าเขาคุณน่ะ
ใหญ่มองดุมื้อนี้เพิ่งได้เอาปลาใส่ถัง
อีบึงอิ่มบ่ล่ะ
ถือซี่ไม่น้อยนะ
ปลานิลจั่งซี้เรื่อยๆก็ดีเด้อ
น่าถือเสียเบิดหนึ่งคำไปเรื่อยๆเมื่อนี่อย่างถือปานนี้ รุ่นนี้ผักบุ้ง
ว่าไม่ถูก
ซะแล้ว เฮ้ย ล้วนล้วนล้วนตกตรงไหน
เต้นออกเบิด ได้หลายอยู่ด้วยนี่ ปลาตะเพียนก็ได้
ได้ปลานิ้นตัวงามๆสองตัว เนี่ยมาเป็นคู่เลยนะเนี่ย ได้จังเสียนกเข็มเนี่ย
อาจจะมีแบบซี่หลายๆเนาะ
นี่ได้ทอยผักบุ้งเนี่ย
นิน
มันนั่นน่ะ
ขาวปลาตะเพียน
ได้เบิด7-8 โล
จะไปได้หรือ
เนี่ยนะจูงเลย ได้ทอเขาเบิดมือดู ถือเป็นงูลงงูละให้
นี่รอบสอง
ถือหลาย
ได้ปลานิลหลายตัวด้วยจู
ถือทีละมู ปลานิ่มตัวจังเสียเนาะ ให้ปลาที่นี่มาใส่
ไว้มันหลุดถุงเลยเทออกมาเบิดปลาตายังมันอันเลย ก็เป็น นี่ก็ได้หลายอยู่ ยกย้อดูเอ้ยง่ายย้อดูหลายเก็ดปลาหลุดเบ็ด <laughs>
โอ้ปลานิ่มตัวนี้ก็
วันนี้ก็ หมานอยู่แล้วครับได้อยู่พูละ
เชื่อต้นนางเฮ็ดเนี่ยเนาะมาจู้
10 โล
เนรมิตได้ตั้ง
4-5 โลได้สุกคน
เอาไปไงวาดไว้เลยนะ
คลิปหน้าที่ไป ยกทางใดเดี๋ยวไปตามรุ่นกันครับ
เนี่ยเพิ่งเสือกแค่ตาหน่อยเท่า
คลิปนี้ก็จบแค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ
ตื่น
เออ